เอา พากันลุยเฮือนน้องจ้อยเนาะ อาแล้วบ่เจ้าของเฮือนสวัสดีน้องจ้อย อืม
ตอนแรกลูกว่าโอ้ย
กราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนเพราะว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตที่ฮักแพงทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุชิตปันสุขหรือว่าพบพ้อกันกับตุชิตปันสุขอีกเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมพี่น้องเนาะมาพบพ้อกันตุชิตกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้หายไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะเพียงแต่ว่าอ่าต้องเบิ่งแยงลูกเมียนำแล้วก็สิแบ่งเวลามาทางพี่นำพี่น้องคลิปนี้คลิปที่สองในตุชิตสิพาไปพาพี่พาน้องไป อัปเดตเบิ่งเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องว่าฮอดใดเละฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ฝากเป็นกำลังใจให้ตุชิตแน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาแน่และพี่น้องปีใหม่แล้วตุชิตก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ที่หักแพงที่อยู่เคียงข้างของตุชิตเบิดทุกคนทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อ Merry Christmas เนาะปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วเนาะสิ่งที่บ่ดีก็ขอให้ไปนำปีเก่าเนาะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆก้าวเข้ามาในปีใหม่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ เบิดสุขุสู่คนแล้วก็ โดยเฉพาะก็ขอบุญขอบคุณพ่อฮักแม่ฮัก ทุกคนทุกท่านที่อยู่เคียงข้าง ว่าจะเป็นพ่อสอนเพชรแม่ดาลีนาและก็พี่ออสและก็ พ่อฮักแม่ฮักอีก ครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกสื่อออกนามก็ขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่ทั้งสองที่อยู่เคียงข้าง อ่า ตุสิทธิ์กะ ลูกกะสิตั้งใจทำความดี อ่าจะรักษาความดีไว้แบบนี้ตลอดไป ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุ Merry Christmas สบายดีปีใหม่ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวตุสิทธิ์กะสิ พากันไป อ่าพ่อพ่อเฮือนน้องจ้อยจักพากันเฮ็ดหยัง คือกระทึกอยู่อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะอืม แต่ว่าเห็นแต่อัน ทาง เบาเวียงผู้เพิ่น เสียงเบาเวียงเพิ่นวาบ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 อยู่พี่น้องเลย อืม ตัดภาพมากะ เพื่อนของน้องจ้อยติดประตูเลยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี่ อืม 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 นะ ติดประตูประต่างเรียบร้อย โอ้ คักอะไรบาดนี่พี่น้อง อืม คัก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 โอ้ ใส่ของใส่ไร เอ้าว่าชอบพี่ละบ่บาดนี่ ว่าสบายดีลุงแก้ว
โอ้ยสบายดี
เอ้าเรือบ่นี่
เปิดประตูบุเรือแล้วเออครัวห้องน้ำแน่
ฮะ เอามาสั่งมาเพื่อเลย
โอ้ย
นี่พี่น้องโอ้แล้วเบิดแหละนี่ลุงแก้ว เรือที่ทาสีอันนี้ อืม โอ้คักคักคัก โอ้สบายดีเด้อน้องดาวเด้อ พ่อค้าขายมันได้นี่ธุรกิจแล้วเบิดแล้วบ่ ธุรกิจยังบ่
ยังไง
ฮะ
ยังยังอยู่มันเลย
ยังไม่ได้เอาไปขายบ่
ยังอยู่ป่ากันยัง
โอ้หลายอีหลีเนาะแสดงมาเนาะหลายอีหลี อืม
ขายได้สองสามรถไถแหละมันก็เอาไปขาย
อืม เอาเอา ฮอดขั้นใดแล้วเพื่อนน้องจ้อยลุงแก้ว
อ่าตอนนี้ก็ กำลังใส่ลูกบิดสำหรับเพื่อนใหญ่ใส่ลูกบิด
ใส่ลูกบิด
โดย
อ๋อ
เครื่องของน้ำของครัวกำลังเริ่มใช้การ
พูดแล้วอยู่นอกพูด
โดย
อืมเบิ่งออกไปอัปเดตก่อนเด้อซะเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มาเสียเซลอยู่แท้นี่บ่ สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ
สบายดี
อ๋อพุ่นบ่เวียงพี่น้องสบายดีเด้อ
ออกกรรมนะบ่เจ้าจังได้มา
ฮะ
ออกกรรมนะ
ยังอยู่
อ๋อตูดทั้งบ่ได้เด้อเจ้านี่เด้อ
บ่ได้กำเย็นได้เพื่อน
เออ
กำเย็นแหละแบ่งเวลามาทั้งพี่น้ำ
อ๋อนึกว่า
อย่าเปิดคลอง
นึกว่ากำฮ้อนไปโตนทั้งเนี่ยบ่ได้
บ่บ่เพิ่นเพิ่นออกปาดออกเลย
อ๋อ
เพิ่นปาดออก
ผ่าคอด
ผ่าคอดผ่าคอด ก็เลยคิดฮอดชุมเจ้าของได้ผ้าออกมาได้นี่
บ่
แม่นคิดฮอดทางพี่น้ำแต่ก็สิบ่ได้อยู่น้ำเฮิงคือแต่เก่า
บ่
ถ้าให้เพิ่นแข็งแรงข้างในก่อนนะ
เมื่อเข้าห้างอีกคือเก่า
ฮะ
กลับเมื่อเข้าห้างอีก
เมื่อก็อุ้มลูกคือเก่าแน่
เออ
กำเย็นนี่ไม่ได้อยู่ใกล้ฮ้อนเลยบ่ตุสิ
อันนี้นี่แห้งผ่านมาหลายผ่านมาสองชึกก็ได้จ้าเนาะ
แม่น
อะไรก็
บ่ได้อยู่ใกล้ฮ้อนเลยบ่ กำเย็น
บ่ได้ฮ้อนแน่เนาะ
บ่บ่
โอ้
มีแต่มีแต่กินยาแล้วกัน
กระพิงแดดกันอยู่บ่ว่าดอกเจ้าก็ได้อยู่ใกล้ฮ้อนจังดี
เออครับว่า
น้ำเย็นเขาก็ไปกินบ่แม่น
บ้านแต่ก่อนก็กำเย็นคือกันแต่ว่าแบบ
ยัง
เข้ามาเบิ่งเพิ่น
อืมแบบใดแบบใดบ้านเจ้านะ
แบบว่ากินหวานเอาบ้านแต่ก่อนนะ
น้ำเย็นนี่เขา
กินหวานแล้วก็บ่ได้อยู่ใกล้ฮ้อนเลย
โอ้
ลูกวัวเฮ็ดให้กินเจ็ดมื้อเจ็ดพัน เจ็ดมื้อแล้วก็ออกออกค่ำแล้วก็ออกค่ำแล้วก็กินอีกเจ็ดพันแล้วก็แล้ว
อันนี้เพิ่น
อยู่เป็นเดือนบ่
อันนี้คือเพิ่นแบบว่าเพิ่น หมอเพิ่นเป็นหมอที่สมัยใหม่เพิ่นเอิ้น เพิ่นเป็นหมอแบบว่าเพิ่นทันสมัยแล้วก็ การปิ้นปัวเพิ่นก็สิแบบไม่
แม่น
เพิ่นบ่ให้กินยาหักไม้
โอ้
เด็ดขาดเพิ่นบ่ให้กินมีแต่กินยาเม็ดที่ว่าเพิ่น
แม่นแล้ว
เอามาให้
แม่น
เอามากินนอนกินอยู่เฮือนตามที่เพิ่นบอก
แต่ก่อนก็เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแหละ
บ้านนอก
เพิ่นก็กินยาแบบจะว่า
บ้านนอกเฮาแบบหักไม้หักตอกไป
บ้านนอก
ก็ดีคือกันบ้านเฮาก็
แกนแดงและบ้านนอกเฮา
อยู่ในโพสุจิตเดือนหนึ่งผู้ใดก็อยู่
พอตาย
เดือนหนึ่ง
อ่าพิลึกเนาะ
คอยหกมื้อได้ขอ
พอไปเฮ็ดเฮือนอยู่หั่นเขาว่าเขาเฮ็ดหยังไปขึ้นหลายเฮ็ดดอกบ่บ่แล้วเขาอยู่กำเป็นเดือน
โอ้
เจ้าแล้วเฮือนเนาะ
กำลังสิพากันใส่แบบบ่สิเทคาน
แม่น
โอ้ห้องน้ำเพิ่นทางใดห้องน้ำเพิ่น
ห้องน้ำเพิ่น
ตัวนี้บ่
เดี๋ยวนี้นี่
อืม
บ้านเพิ่นว่า
แม่อันนี้เฮือนครัวบ่
โดย
โอ้ใช้เจ้าของเฮือนเพิ่นคือบ่เห็นฉัน
ใช่เพิ่น
ไปเอาเหล็กตะปูอยู่
เออมานี่ก็น้องดาวเนาะอันนี้นักธุรกิจหน้าใหม่ได้นี่เนาะตอนตอนคนมาเมื่อนั้นขายแล้วบ่น้องดาว
ตะแลง
อันนี้ลูกเคยด่าเพิ่นพี่น้องเนาะสบายดีเอาพากันลุยเฮือนน้องจ้อยเนาะอืมขุดขุดลงเลิกเติบเนาะเขาอธิบายได้บอกว่าเป็นยังเขาคือขุดลงเลิกเติบนี่น้องสวย
ตัวนี้นะทางพ่อเพิ่นเขาแบบอยากได้อันนั้นนะตูนลงจากเขื่อนเนี่ยนะประมาณสามสิบเซนเพิ่นอยากได้ตูนลงก็มันเป็นเฮือนครัวได้ห้องน้ำเวลาอาบน้ำมันจะตัวเปื้อนทางเทิง
เพราะไอ้ไอ้แบบคิดว่าย่านว่าแต่ว่ามันเป็นดินเขาถมไม่แล้วย่านโบแนนเด็กจังขุดลง
นั่นว่าแม่
นี่คือจอมยุทธไปไปเอาตะปู
จ้อยตัวไหนมันมันอ่อนบ่ตัวนี้ตะปูปลอมบ่
แล้วมีตะปู
เห็น
แน่นอน
เรียบร้อยเลยมันจะขี่แล้ว ทุกคนว่าเดี๋ยวมีมีคำถาม ทุกคนคิดว่าพัดลมนี่พัดลมยางอันเฮาพัดคู่มือนี่ ตัดมือเข่าบ่ บาดมือบ่บาดบ่
เขาเขามันปิ่นตอนมันปิ่นแห้งค่ะ
เข่าว่าจะ
แม่น
แต่มันปิ้นนะนะ
เขาอันตอนมันปิ่นแห้งๆแล้วไปยกเขาเลยได้
เอาไปว่าเขาลงไปจกเข่านะ
แม่นเขา
เข่าเนาะ
แม่น
น้องดาวคิดว่าเข่าวะ
ก็เข้ากันแต่ก็
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพัดลมเล็กได้พัดลมยางเฮาเนี่ยพัดลมมันตัวน้อยๆนะ
เขาแต่สิเขาบ่แห้งปานใด
ฮะผู้นี้ว่าบ่เข้า
ก็พัดลมก็เคยจกทีหนึ่งมันหลุด
เพราะว่าข่อยเจอมากับมือเนี่ยข่อยสิถามนี่
ก็หลุด
มีคำตอบให้อยู่ เข้าบ่
เขาแต่ก็บ่แห้งดอก
เข้าบ่แห้งแต่หลุดในมือเนี่ย
ถึกๆ
เพราะว่าเพื่อจะเอามาเตือนเข่าได้
น่ะ
แห้งได้
ว่า
นี่ เกือบขาดผู้ได้นี่ เข่าเข่าฮอดกระดูกได้นี่ เด็ก
ไปจก
แต่ว่าเฮาสิหิวทั้งหลังมันน่ะเด้
อ๋อ
อันหูหิวมันน่ะ
โดยโดย
เออแล้วนิ้วก้อยลงพูดเขาบาทนี่ พอดีตัวนี้พอดีนิ้วก้อยบัดล็อกมันละครึ่งเลยบาทนี่ เข่าฮอดกระดูกเลยน่ะ พี่น้อย
มาได้
พอต่อกัน
คันนั้นโตเล็กอันเขาปิ้น อยู่เทิงเพดานน่ะพอแห้งอ่ะนะเนาะ พอขาดได้น่ะเนาะ
พัดลม ถึงเพดานแล้วลมแล้ว
ช่องช่องชื่อช่องนั่นใดนี่ช่องน้องเพิ่น ช่องเจ้าน่ะลูกเคยหลาด้วยบ่
บ่าวทรงลูกเคยล่ะ
บ่ทรงลูกเคยหลา
โดย
ผ่านเบิดแล้วบ่
โดยผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
โดย
เฮ็ดอันนั้นเบิดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังใบบัตรประจำตัว
โอ้แสดงว่าผ่านเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้มันแข็ง
หากระผ่านเมื่อวานนี่ ถามว่าก็
ผ่านเวลายังผ่านเบิด
ผ่านมาแล้ว ยังแต่รอเอสซิ
พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นมีช่อง YouTube ของเพิ่น เฮ็ดฮอดบ่เดือนบ่ฮอดซ้ำเนาะ ฮอดบ่
ฮอดบ่แต่ มุงราคาบ้านลุงหล่ะ บ่ทันฮอดมั้งเนาะ
เกือบฮอดเนาะ
เกือบเกือบคำฮอดกันนะ
ฮอดได้เดือน
ฮอดแน่เนาะ
ฮอดได้เนาะ ถือว่าไวได้นี่บางคนเฮ็ดโอ้ย
โดย
เพิ่งค่อยสิได้
แม่มันเข้าจองเขา
เอามาแล้วบ่เจ้าของเฮือน สวัสดีน้องจ้อย อืม ไปเอาตะปูอยู่ใช้ตะปู
อยู่ตูบ
มันดึงออกจอง
คิดว่าไปซื้อเอาเนาะ
ไล่
ทางอ้ายเพิ่นก็ดุเลยเพิ่นกับพี่น้องเลย ผู้ผู้หนึ่งคือบ่เห็นผู้น่ะบอก
ผู้ใด
หาคู่เจ้าน่ะ
โอ้บ่สบาย
เออ
เคินดอก
นะ
ขาดขาดเขินเขินเรา
เราบ่สบายป่ะ
เออ
หาคู่เราได้
กูละเอกเมียอยู่เพื่อนแล้ว
ฮะ
เอกเมียอยู่เพื่อน
บ่
นี่ว่าไปเก็บซองเมื่อเช้านี่ว่าโอ้ยบ่สบายแล้วมื้อนี้บ่ได้ไป
อืม
เมื่อวานนี้ก็ไปตอนเช้า ไปตอนเช้ามา กลับเลย บ่สบายบ่ได้เฮ็ดซ้ำวัน
บ่ดำ
ไปไผ
โอ้ ชาติ
ชื่อเราได้ชื่อเราน่ะ
บ่าวคะบ่
เบาคะ
บ่าวคะเนาะแล้วชื่อไข่
อื
อ้าวปฏิมัติโอ้ย สร้างหมู่เฮ็ดให้เขาลำบากใจเนาะ
ทางเมียสังพุดกะ เก็บเก็บบ่หรือว่ากำลังสิมัด
ก็มัดน้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่นป้าลูกหลานป้าแล้วก็เก็บไว้
ตอนแรกลูกว่าโอ้ย ก้อนจะเอาเลยเขาเขาว่าเขารถเดี๋ยวให้เฮียนั่นเฮ็ด
โดย โดย
อันนี้ไอ้เออ จะหักมาก
ขายเพิ่นมาแล้วได้เด้
อืมสิพุดเนาะ
ได้ห้าสิบโลโย
คัน
คันขายแล้วก็ขาย
คันว่าติดแพงแล้วก็เอาขึ้นหักยาทุบโอเค
ทุบๆเลยใส่เกลือ
โกงมันเป็นแบบไรโกงมัน
โอ้ยหั่น
นางเลิกนางเลิก
ตัดเมื่อ
มันยังว่าเรื่องยังอันนี้
เจ็บแข้ว
ยาดีปัวแขวเพิ่นว่า
อันนี้บ่
เออหมอเพิ่นอยากได้ขายห้าสิบพัน
ขายห้าสิบพันวะคันบ่ คันผู้เจ็บบ่ตกลงเอาคืนก็ได้
บัตรสิเด้ บัตรสิเด้บัตรย่างไปเอาอันพักกินครับมันอยู่น้ำมันเอ่อกระต๊อบมันเนาะ
ห้าสิบพันบ่นี่
ขายขายขายบ่แม่นขายละยา
ขายเพิ่นขาย
บ่แม่น
อะไรท่านผู้ช่วยกันตกลงบ่ผู้ช่วย
กันดีเนาะ
หัวไปอย่างนี้
ห้าสิบเอาได้ไหมห้าสิบพันเนาะ
คันบ่ตกลงแล้วเอาเอาคืนบ่
ให้เพิ่นเลยได้
มีเงินเนาะ
มีเงินจะ
ผู้ใดสิซื้อผู้นี้บ่สิซื้อเดี๋ยวนี้นะ
เอาช่างพูดเจ็บแขว
เจ็บเขียว
ทั้งแขวทั้งตา
ย่ำอะไรเช้าหรือบ่นี่นะ
ทาเกลือทุบๆทาเกลือแล้วแปะ
พอเห็นแล้วได้มาเวียกันดีนะ
เบ่
ยา
แม่นบ่อยากคิววะ
แม่น
อ๋อบ่แม่นมันนั่นเพิ่นก็ยาเนาะคน
แม่นบ่ว่าอยากคิว
มัน
บ่ไป
มันมี
นางเด้อ
จำหุง
มันมีวิธีเอา
เออพักนั่งเลิศ
ไปเอารถกันมาเช่า
อยู่ที่เจ้ารถ เฮาก็ฮู้จักคือกันเนาะ
ฮู้จัก
ว้าว
วิธีก็บ่เช้าได้
ใช้แกชงเอาได้ดิ
เอามันเช่าแท้บ่เลยนี่
เอาลองเบิ่งช่างพุทธ บัด
ทำประกันอยู่
บัดสิใช้แก้ชงแก้เชื่ออีกว่าแล้วบ่
ยาได้ อย่าได้แบบนี้ แม่จอย
เพื่อที่ได้
ห้ามเราได้แบบนี้
ชุบสามมือสามคืนมึงเพื่อที่ได้นี่
สามมือสามคืน
เราจะแค่คิว
ตายแล้วแม่ก็ล่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ขาย
ขอบใจเด้อหมอเด้อและอันคายังกะปันเช้าทำพอแล้วมันดีคักนี่พอแล้วจัง
เออก็ดีพอแล้วจึงย้อ
ดีดีก็เชียวเนาะ
เอ้าเห็นว่าบ่เวียงว่าก่อนย่ำต้องแก้ชงแก้เสือก่อนไหน
เออคนยังมันแกชงแกเชื่อได้
อ่าแม่นาลีบาทนี่ แม่นาลีบาทนี่ตายแล้ว
เอาแล้วบ่เวียง
มาเส้นบ่เศร้าบ่
บ่ชัดบ่เช้า
บ่แบบใดก็เอาได้ก็มันเจ็บดิ
จะพูดจำจำมันนะนะ
คนนั้นห้องแกเห็นได้
คันบ่แกชงแกเชื่อเลย
คำว่าอย่าแก้ยัน
เขาลงชงเชื่ออมเลยแฮงเก็บของเก่าไหนบ่หักกันนะ
เอาไปก่อนกันไปก่อน ว่าที่ไปก่อนได้ก่อนไปมาทางในอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวเราไปเนาะนี่แหละมาหาลุงแก้วลุงแก้วมียังแข่งข่อยนะ
มีอยู่
ฮะ
ซองซอง
เอาเงินบ่มาให้บาทนี่เนาะ
ล็อกได้แล้วเข้าได้อยู่กัน
อ๋อว่าเราแก้ชงแก้ชื่ออยู่อ่ะ นี่ แล้วที่ใหญ่
เดี๋ยวลุงแก้วเพิ่นมีแนวออกมาให้พี่น้องเลยเนาะ อ่า อ่าเพิ่นกำลังเจาะอันนี้เลยเนาะ อืม โอ้ขักปันยัง เนาะ
เอายังใส่
อันนี้อันนี้
แผ่บุญน้ำ
แต่บุญน้
เขาแก่ยังโฮมบ้านเพิ่นขอแผ่แผ่บุญน้ำยูทูบเบอร์เขาเลยเด้อว่า
ำมีชื่อข้างแน่บ่
บ่บ่มีได้
อ๋อมีแล้วเขาเขียนใส่
อีตามแต่ใส่หรือเขียนเขียนใส่ก็ได้
อืม
ใส่แต่การเพิ่นก็อ่านเวลาเพิ่นอะไรเพิ่นก็อ่านตามนี้เลย
อืม สมมติว่า เพราะว่าคันว่าบ่มีกะเขาก็เขียนชื่อแค่นี้เนาะ
โดย
อ่าจะเป็นเบาเวียงบ่หรือว่า อ่าหลายๆคนบ่เนาะชื่อพี่น้องเอ้ย
เขียนชื่อใส่เลย
อ่าหรือว่าเขาบ่อยากเขียนก็ได้
โดย
อืมหรือว่าอยากให้คนฮู้ก็เขียนใช้
โดย
อ่าตัวซิดซอยเท่าไรสิบพันกีบ เออแล้วเราจะ
แล้วในใจเขียนชื่อใส่แล้วเผื่อว่าเพิ่นอ่านได้เพิ่นก็
เพิ่นอ่านบ่
อ่านนั่นแหละ
อ่านน้ำปอกเลยบ่
โดยอ่านปักเลยได้
จะมาพังรถมื่นแต่เช้า
มื้ออื่นบ่ให้ตัวเด้อพังให้เด้อ บ่แล้วมื้ออื่นบ่ได้เอามาส่ง
โดย
หรือว่าให้ส่งมื้อนี้เลยบ่
มื้ออื่นหมดแล้ว
มื้ออื่นแล้วมื้อนี้บ่มีเงินเฮ็ดอะไรถึงจอย
มื้ออื่นหมดแล้ว
มื้ออื่นก็มากินชิ้นงัวชิ้นหยังเลยแล้วเนาะมื้อนี้พักเวียกบ่
กับบริพักเก็บอยู่เล็กน้อยหนึ่งพอฮอดฮอดเวลาแห่แห่แม่งจะเข้าไปแห่แม่ง
เอาเฮาก็บ่อยากเสียเวียกเนาะ
ให้ ประมาณสิบโมงก็ให้เพิ่นอาบน้ำเอาได้ก็บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งเขาแห่แห่เพิ่นแห่แล้วเด้เขาเพิ่นแห่หยัง
ลุกขึ้นน้องจ้อยแห่หยังน้องจ้อย
เขาแห่หยังหว่านเขาสะเขาตกกันนะหว่านเขา
แห่เข่าบ่
แห่เขาเขาหว่านเขาได้น้ำหลัง
แห่เม้ง
แห่เม้งมันบ่
แห่หยังนะ
แห่เม้ง
แห่เม้ง
บ่ได้หามบ่เม้ง
เออ
แห่เมงต้องหามเมงนะเลยความว่ามีแต่แห่คันนั่นแหละ มีแต่คันเข่า
โอ้
ว่า
ซื้อส่งใหม่บ่นี่
เลย
ให้ซื้อให้
โอ้เตรียมเกมเกมใส่บุญได้ก่อนวะเดี๋ยว
อันนี้ได้
เอาอีกชุดหนึ่งเหรอ ลงลงบุญมือ
อืมคือแล้วคือแล้วใส่แบบนี้
เออ
งามแล้ว
เออ
อ่า
เท่บ่
เท่แล้วเท่แล้วอ่าเดี๋ยวมืออื่นเนาะมืออื่นจะเอามาส่งอ่าลูกแก้วละเฮ็ดเวียกต่อเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยว
โดยโดย
อ่าเฮ็ดเวียกไปนำลมกันไปนำมันจังบ่เสียเวียกอ่า
จ้อยบ่เอาบ่ซองนี่
เอา
โอ้จ้อยเอาเลย
ไปให้สร้างพูดเราจะได้สองใบเรา
เอา
อ๋อ
เอาสองใบ
เออถามลุงแก้วก่อน
เอาสบาย
คือเงินน้องไม้นี่ คันว่ามีต่อกะเฮ็ดเฮือนแล้วก่อนเนาะ
โดยโดย
เฮ็ดตัวเฮาเฮ็ดตัวนี้ก่อนแล้วก่อนเนาะ
โดยเดี๋ยวตัวนี้แล้วก่อน
แต่มีต่อได้จังว่ากันอีกเนาะ
ใส่เป็นทาสีสั่งทาสีเลย
ทาสีกันเลยเนาะโอเค
โดยทาสีแล้วที่เรื่องมาการให้เริ่มทาเล็กน้อยเลยเบิ่ง
อ่า โดยโดยโดยเอาเนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้น้ำกันพี่น้องเลย
เลย
อ่ะไปฮอดฮอดแต่ลุงแก้วใส่ลูกบิดบ่บัดนี้
เอาบิดต่อต้องช่วยสิ เฮ้ย เออ บ่กล้าสิ
บ่กล้าบ่
เอาเดี๋ยวสั่งคนสิเดี๋ยวเจ้าขึ้นสั่งคนเถอะ
ยังเจ็บตาอยู่จักอันน่ะมือบ่ขึ้นเลยตาเพิ่น คือบ่นอนพักผ่อนก่อนซะ
เลย
ลงก่อน
เฮ้ยเจาะเจาะได้เลย
นี่ใส่ซองเจ้าเจ้าสามใบ
ใช่ช่วงใช้บาท
เจาะอันนี้ได้น้องแก้วเนาะ
โดย
เจาะตรงกลางให้พี่น้อง
เอาดอกใหญ่เจ้าอันนี้ ต้องจอดขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นประตูเพราะว่า
บอก
เอาขึ้นขึ้นอยู่ตรงๆ
ก็ใหญ่แท้นี่ อึ๊บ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  อึ๊บชอบบ่ อืออือ ไม่อยากเข้าเนาะ
ดอกมาแต่
หืม
แต่แต่โดนแล้ว แต่บ้านใส่บุญมา
ตัวไหนดอกอันนี้บ่ อื
เอามือ
ม
เดี๋ยวสิให้สี่มือเลยบ่ได้
<laughs> ใช่ เรียบร้อย ลุกขึ้น
จับเลย จับเลยเอา
เรียบร้อยลุดปุดบาทนี่ เอาเนาะ
ขั้นตอนต่อไปเจาะ
เอาเบิ้งยับก่อน
ปากลูกบิ๊ก
ออกไปก่อนบาทนี่ เอา
ใช่
ประมาณสำนี้แหละพี่น้องไว้บาทนี่คลิปนี้เดี๋ยวมันสียาวเนาะ เอาจะ สิขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ้งบ่อ่าขามโฆษณาให้แน่พี่น้องไอ้เนาะอันนี้ก็เฮือนน้องจ้อย ก็ถือว่าว่องว่องไวพี่น้องต่อเฮือนครัวออกไปแล้วเนาะทางหลัง เรื่องประตูก็ติดแล้วแล้วยังสีเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะแล้วก็กระเบื้องแล้วก็ อันกระเบื้องกระโลแล้วก็เพดานเนาะคำว่านั่นนะพี่น้องประมาณนี้พี่น้องเนาะถ้าหากว่าผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากสุบช่วย อ่าฝากเงินฝากคำไม่ยังช่วยแบบใด ต่างๆก็สามารถติดต่อตุชิตได้เดี๋ยวจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคนสบายดีพี่น้อง